สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายรักร้ายเช่นเคยนะคะวันนี้ม่านหัวใจรักร้ายจากบทประพันธ์ของ tayida grand มาตอนที่ยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ ม่านหัวใจรักร้ายตอนที่ยี่สิบเอ็ดผิดพลาด มันไม่ได้ผิดพลาดหล่อนบอกตัวเองราวกับอยากจะปลอบใจเมื่อจู่ๆแผนกำจัดพยานถูกแม็กกี้เมแกนแก้ไขได้ทันท่วงที หล่อนมียาแก้พิษที่รุนแรงระดับนี้ได้อย่างไรเจนิตาไม่เข้าใจในเมื่อสูตรยาพิษสูตรนี้หล่อนคิดค้นมากับมือ มันไม่มีทางแก้พิษได้ง่ายขนาดนั้นแม็กกี้รู้ได้อย่างไรว่าหมอนั่นมันโดนไประดับไหนและยาแก้พิษของหล่อนทำไมมันใช้ได้ผลชะงักนักล่ะ เจนิตาไม่อาจยอมรับได้ว่าแม็กกี้เมแกนนั้นเก่งกาจเรื่องสารพิษมากพอตัวหล่อนมียาแก้พิษเราก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดมันไม่น่าเป็นไปได้ทำให้หล่อนต้องมานั่งหัวเสียอยู่ตรงนี้กว่าจะปรับสภาพจิตใจให้เข้าสู่ภาวะปกติได้กว่าจะลักลอบเข้าไปในห้องหมอนั่นไม่ใช่เรื่องง่ายแต่กลับล้มเหลวไม่เป็นท่านี่สิน่าเจ็บใจจริงๆ เจนิตารู้ว่ากำลังตกอยู่ภายใต้สายตาของพวกแกลนแต่หล่อนแน่ใจว่าพวกนั้นไม่มีทางหาหลักฐานเจอแน่หล่อนรอบคอบมากพอที่จะไม่มีทางเผยไต่ให้พวกมันรู้ กลิ่นจากสารบางอย่างที่ติดกายหล่อนถูกกำจัดไปหมดแล้วถุงมือยางถูกเปลี่ยนคู่ใหม่ตอนนี้หล่อนก็กำลังอยู่กับเด็กๆที่ร้องงอแงกันระงมนั่นท่ามกลางเสียงปลอบใจของพยาบาลสาวๆพวกนั้นคุณมาร์คแวะมาหาพี่แอมทำไมล่ะคะเขาจีบพี่เหรอ เสียงซุบซิบของพยาบาลนางหนึ่งทำให้เจนิตาหันไปมองอย่างสนใจ หล่อนเห็นแม่หัวหน้าพยาบาลสาวสวยที่ชื่อแอมหน้าตาน่ารักกำลังอยู่กับพยาบาลฝึกหัดอีกสองรายที่กำลังใส่ใจกับเด็กน้อยในวงแขน เปล่านี่อย่าพูดแบบนี้นะเดี๋ยวคงได้ลือกันไปทั่วอย่างคุณมาร์คเขาไม่สนใจใครหรอกจ้าเขาเพิ่งแต่งงานพวกเธอก็รู้นี่นาเขาแวะมาหาหมอเคลวินน้องชายเขาต่างหากล่ะ นั่นสิคะร้อยวันพันปีเขาไม่เคยแวะมาที่นี่แต่คราวนี้มาที่นี่หลายครั้งแล้วหลายวันก่อนก็แวะมาดูคนป่วยที่ห้องพิเศษนั่นได้ยินว่าเขาย้ายออกไปแล้วนี่นาน่าจะหายแล้วนะคะท่าทางหมอนี่สำคัญทีเดียวหนูเห็นมีคนเฝ้าประจำหน้าห้องตลอดเวลาเลย อีกคนหนึ่งบอกอย่างนั้น เจนิตาเหลือบตามองหล่อนก่อนจะทำทีก้มหน้าสนใจกับแผ่นชาร์ตในมือ กลับตั้งใจฟังการสนทนาของสามคนนั่นกระทั่งยิ้มริมฝีปากอย่างพอใจกับสิ่งที่ได้รู้อย่างบังเอิญ หมอเคลวินร้ายกาจจริงๆเลย พวกแกลนทุกคนร้ายกาจสมกับที่พ่อหล่อนเคยพูดเอาไว้จริงๆมันแค่มายากลน่ะอุมารินหมอเคลวินบอกอย่างนั้นแต่พี่ก็แปลกใจนะว่าเขาทำได้ยังไงทำให้น้ำเป็นน้ำแข็งได้แค่เสี้ยววินาที นั่นมันมนุษย์น้ำแข็งแล้วมั้งพี่แอม นี่ถ้าหมอเควินจีบพี่จริงๆก็ดีนะสิคะ บ้าน่ะ เขาเห็นแค่พี่เป็นเพื่อนหรอก ดูเหมือนเขาจะมีแฟนแล้ว เป็นศิลปินพวกนักจิตรกรอะไรนั่น แต่หนูเห็นหมอเคลวินสนิทกับพี่มากกว่าใครเลยนะคะ ในโรงพยาบาลเราเนี่ย อ๋อคงเพราะสาวๆคอยตามจิกตามถึงเขาต่างหากล่ะ เขาเลยหลอนไปหมดแบบนี้ พวกเธออย่าพูดไปเชียว เดี๋ยวจะเดือดร้อนกันหมด งานไม่ได้หาง่ายๆแบบนี้นะจะบอกให้ สามสาวพากันเดินหายลับไปแล้ว แต่เจนิตายังคงก้มหน้าคิดกับสิ่งที่ได้ยินมานั่น มนุษย์น้ำแข็งงั้นสิ น่าสนใจจริงๆ หล่อนยิ้มมุมปากอย่างพอใจกับสิ่งที่ได้รู้นั่น หล่อนมีแผนใหม่แล้ว แต่แล้วร่างสูงๆของมาร์คแกลนที่ยืนอยู่ตรงประตูทางเข้านั่นทำให้หล่อนชะงักกึก หัวใจเต้นแรงกระหึ่มขึ้นมาทันที แม้ว่าจะพยายามควบคุมเต็มที่แล้วก็ตาม สวัสดีค่ะคุณมาร์ค นี่ลมอะไรหอบมาถึงนี่ดีคะ ฉันนึกว่าคุณกลับนิวยอร์กไปแล้วซะอีก หล่อนยิ้มทักทายเขาอย่างสงวนท่าที แต่ในตากลับเป็นประกายสดใสไม่รู้ตัว ได้ยินว่าพ่อคุณป่วย ผมเพิ่งแวะกับเกรวินมา เขาบอกผมอย่างนั้น ชายหนุ่มยิ้มอย่างยินดี ทอดสายตามองมาที่หล่อนราวกับจงใจสบตา เจนิตาหัวใจเต้นแรงกว่าเดิม หล่อนปล่อยรอยยิ้มออกไปอย่างหลงลืมไปหมดแล้ว ว่าในใจกำลังขุ่นเคืองเรื่องอะไรอยู่ก่อนหน้านี้ คุณอยากไปเยี่ยมคุณพ่อเหรอคะ พอดีฉันต้องเข้าเวรแทนคุณหมอปวีค่ะ ชายหนุ่มยกข้อมือดูนาฬิกาก่อนจะยิ้มอีกครั้ง ผมต้องไปรับเอวาน่าไปทานมื้อค่ำที่ชีต้า แต่พอมีเวลาเหลืออยู่บ้าง คุณจะว่างไปดื่มกาแฟใกล้นี่กับผมสักครู่ได้ไหมคุณมะลิ อ่า คือ ผมจะบอกเควินให้ คือผมอยากคุยเรื่องงานวิจัยของคุณต่ออีกสักหน่อย เพราะอีกเดี๋ยวผมกลับไปโน่นแล้ว ก็คงหาเวลาติดต่อมาทางนี้ยากหน่อย งานที่โน่นยุ่งยากมากครับ ศาสดามากัสโทรตามผมหลายสายแล้ว อย่างที่บอกผมเพิ่งแต่งงาน เอวาน่าก็ชอบเมืองไทยมาก เขาทอดเสียงนุ่มนวลซะจนหล่อนลังเล หากแต่ในที่สุดก็พยักหน้ารับคำเสียงอ่อนอยู่ในลำคอ อืม ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าคุณมาร์คพอจะใช้เส้นใหญ่ๆของคุณช่วยไม่ให้ฉันโดนข้อหาเบี้ยวงานแล้วก็ตกลงค่ะ เจนิตาสาวเท้าเคียงข้างร่างสูงๆของชายหนุ่มไปด้วยความยินดีที่เก็บไว้แทบไม่อยู่ หล่อนไม่ได้สังเกตถึงแววตาที่เปลี่ยนไปของชายหนุ่มเลยด้วยซ้ำ ยามที่ต้องเบือนหน้าหนีไปมองด้านข้าง เพื่อเก็บซ่อนความรู้สึกนั้น ในใจตื่นเต้นไปด้วยความพึงพอใจกับการปรากฏตัวของชายหนุ่มผู้นี้ จนหลงลืมเรื่องที่ผิดพลาดนั่นไปหมดสิ้น เสียดายจังที่ผมไม่ว่างพอที่จะไปเยี่ยมคุณพ่อของคุณ หล่อนชะงักไปนิดหนึ่งเมื่อเดินผ่านมาถึงร้านกาแฟที่อยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลมากนักหันมาสบตาเขาแวบหนึ่งยังเห็นรอยยิ้มกับในตาที่ทำให้หล่อนหัวใจเต้นแรงโครมครามนั่น ผมชอบงานของคุณมากได้ยินเควินบอกว่าชวนคุณทำงานในแลบของคุณที่นี่ถ้าคุณเรียนจบแต่คุณไม่สนใจ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะคุณมาร์คงานที่นี่น่าสนใจมากแต่ว่าฉันไม่คิดว่าตัวเองจะเก่งพอคุณก็ทราบว่าฉันทุ่มเทกับงานนี้มากไม่ได้มันไม่ใช่เป้าหมายหลักของเรา เออฉันหมายถึงงานแบบที่ครอบครัวของฉันทำนะคะ พ่อกับพี่ชายฉันชอบทำงานสังคมสงเคราะห์มากกว่า จะสนใจหาเงินทองเข้ากระเป๋าค่ะ หล่อนทำท่าเกรงใจเมื่อเอ่ยถึงงานที่หมอเคลวินแกลนได้เอ่ยปากไว้ก่อนหน้านี้พลางเรียกบริกรเพื่อขอเมนู คุณชอบกาแฟเหรอคะ ผมขอชาร้อนดีกว่า บายบายขนาดนี้ละไม่อยากนอนไม่หลับครับไม่งั้นลำบากภรรยาพลอยไม่ได้นอนไปด้วยนี่สิ เขาพูดพลางยิ้มขบขำราวกับตั้งใจหยอกเย้ามันได้ผลเพราะเจนิตาถึงกระชะงักไปชั่วครู่หล่อนแกล้งยิ้มให้เขาก่อนจะหันไปทางบริกร ขอเป็นโกโก้เย็นๆไม่เอาวิปครีมส่วนคุณมาร์ครับเป็นชาร้อนนะคะ ครับผมชอบกลิ่นมะลิ เขาตอบพลางเพิ่มรอยยิ้มในดวงตาอีกด้วยนี่ทำให้หล่อนถึงกับหัวใจแทบกระดอนออกมานอกทรวงอก ด้วยความวาบหวามที่บังเอิญเกิดขึ้นโดยคาดไม่ถึง มันหอมชื่นใจครับ อ่าเหรอคะค่ะ น้องคะเอาชาร้อนกลิ่นมะลิสำหรับคุณผู้ชายหล่อนพูดอะไรไม่ออกพยายามบังคับไม่ให้หน้าที่ร้อนจัดนั้นแสดงออกให้เขาเห็นได้ก้มหน้ามองเมนูข่มใจกับอาการน่าประหลาดนี้ให้อยู่ในภาวะปกติอย่างยากเย็น ไม่ได้เห็นว่าชายหนุ่มคลายรอยยิ้มไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ปล่อยให้ความเงียบครอบคลุมเกือบอึดใจมาก็เอ่ยขึ้นอีกว่า อีกเดี๋ยวผมก็ต้องกลับนิวยอร์กแล้วกว่าจะหาเวลามาได้ก็คงอีกนานเอวาน่าต้องกลับไปเรียนต่อ แหมเป็นภรรยาคุณมาร์กยังต้องเรียนอีกเหรอคะ ไม่ได้สิครับเอวาน่าต้องทำงานให้ พี จี แกลนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเหมือนแกลนคนอื่นๆนั่นแหละครับ ชีวิตพวกเราดำเนินตามกฎมากบางทีแทบไม่มีเวลาส่วนตัวสำหรับตัวเอง ผมยังอิจฉาคุณมะลิเลยที่ได้ทำตามใจตัวเองได้แบบนี้ อ่ะเหรอคะทำไมคะฉันไม่มีอะไรเทียบกับพวกคุณได้สักอย่างพวกคุณออกจะร่ำรวยขนาดนั้นแล้วจะมาอิจฉาคนไม่มีอะไรอย่างดิฉันเนี่ยนะคะไม่ขำเลยค่ะฉันอยากไปเรียนต่างประเทศบ้างเรียนต่อเดินทางแบบหรูหราแต่คุณมาร์คก็เห็นครอบครัวฉันสมถะแค่ไหนพ่อแทบไม่เคยใช้เงินเลยด้วยซ้ำค่ะ วูบหนึ่งหล่อนอดจะคิดขุ่นใจไม่ได้ที่เรื่องที่เอ่ยถึงมานั้นล้วนแต่เป็นความจริงที่หล่อนชิงชังมากแค่ไหน ชาร้อนมาแล้วค่ะคุณมาร์คอ่าเรื่องที่คุณอยากคุยล่ะคะเกี่ยวกับงานวิจัยใบทุเรียนเทศหรือเปล่าคะ ครับ แต่ผลรายงานมันยังไม่แจ่มชัดเท่าไหร่นะคะดูแล้วมันมีโทษกับคุณพอๆกันต้องศึกษาอีกนานค่ะกว่าจะได้งานที่วิจัยสมบูรณ์แบบกว่านี้ แต่แค่นี้คงทำให้ชาวบ้านพอมีความหวังอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ ถ้าเกิดบริโภคแบบไม่รู้ข้อดีข้อเสียของมันก็อาจเป็นพิษได้ เรื่องนี้คงต้องใช้เวลาอีกนานถ้าคุณคิดจะต่อยอดจากงานวิจัยนี้แล้วก็ สีหน้าของชายหนุ่มนั้นปราศจากความรู้สึกใดๆเขาแค่เลิกคิ้วมองหล่อนอยู่นานกระทั่งเจนิตานั้นต้องแกล้งหลบตาเขาอีกครั้ง เปล่าผมไม่ได้คิดจะต่อยอดเพื่อทำธุรกิจอะไรแบบนั้นซะหน่อย แค่อยากรู้ว่าคุณเคยคิดจะสกัดสารพิษจากใบทุเรียนเทศนี่หรือเปล่า กล่าวก่อนที่หัวหินแลนโดนวางยาจนถึงเข้าโรงพยาบาลแต่สารพิษไม่อยู่ในร่างกายเขาเลยมันทำให้เขาจดจำเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้สักอย่าง สิ่งเล่านั้นก็ราบเรียบปราศจากความใส่ใจใดๆแต่นี่กลับทำให้หล่อนรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยขึ้นมาทันที ในตาคู่สวยเบิกกว้างอุทานออกมาเสียงสูงทีเดียวว่า ตายจริงด็อกเตอร์แลนเหรอคะแล้วเขาเป็นไงบ้างคะ สีหน้าของมาร์กนั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มอันแปลกประหลาดในแบบที่ทำให้หล่อนต้องแทบหยุดหายใจที่สายตาคู่สีฟ้าสดใสนั้นทอประกายแบบว่าทำให้หล่อนขนลุกเกลียวแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเจนิตารู้สึกว่าตัวเองคล้ายกับอยากหยุดหายใจไปชั่วขณะเมื่อเผลอสบตาคู่นี้นานเกินห้านาทีมันราวเป็นชาติหล่อนหลงไหลในตาคู่นี้มากกว่าเดิมหลายเท่า แลนโอเคครับเขากลับมอสโกไปแล้ว แล้ว ยาที่แลนโดนนั่นมาจากหลอดยาดมที่คุณซื้อจากเด็กขายของชายหาดที่หัวหินนั่นผมอยากรู้ว่าคุณได้ให้ใครไปบ้างคือมันเป็นสารอันตรายมากได้ยินแลนบอกผมว่าเขาได้มาจากคุณสองหลอดและที่คุณซื้อมานั่นประมาณสิบหลอดคุณแจกใครไปบ้างครับคุณมะลิ เจนิตาอึ้งไปหลายอึดใจหล่อนตั้งสติไม่ได้กับความคิดที่กำลังวุ่นวายอยู่ในใจหล่อนเอง สายตาคู่ที่อ่อนเชื่อมทำลายความคิดของหล่อนแทบหมดสิ้นไม่อยากจะเชื่อเลยเขามาหาฉันหรือเขารู้เรื่องไอ้หมอนั่นโดนลอบวางยา เออนางเอวาน่ามันคงไม่โชคดีตลอดไปแน่น่าจะดีถ้ามันอยู่เมืองไทยต่อไปอีกสักหน่อยจะให้มันตายแบบไม่ต้องเหลือซากให้เห็นเลยนางมารหัวใจ เอ้ยที่จริงเราน่าจะหาทางให้เขาไปเยี่ยมพ่อเราที่บ้านนะ แย่จริงวันนี้ดันติดเวร ทำไมมันแย่อย่างนี้นะเอ๊ะหรือว่าเขาจะรู้เรื่องที่หมอเคลวินพยายามจะโยนหินถามทางเราเมื่อวันก่อน ก็ไม่น่าใช่ ท่าทางเขาออกใจดีขนาดนี้ดูสิ ยิ้มแค่นี้ก็ทำให้หัวใจเราเต้นแทบไม่เป็นจังหวะ พี่อยากเชื่อเลยทำไมเขาถึงได้ดูดีมีเสน่ห์มากมายขนาดนี้มาร์คฉันตกหลุมรักคุณเข้าแล้ว ชายหนุ่มเลื่อนสายตาไปที่ดวงหน้าที่แดงเรื่อของหล่อนก่อนจะยิ้มนิดๆบนมุมปากแต่ความคิดเขากลับแล่นไปไกลเขาแน่ใจแล้วว่านี่เป็นฝีมือเจนิตาจริงๆ หล่อนต้องการเขาและกำจัดเอวาน่าจริงๆด้วย กลับจากการพบกับเจนิตาเมื่อบ่ายนี้ทำให้ชายหนุ่มต้องโทรตามแม็กกี้มาที่บ้านกลับมารับเอวาน่าเพื่อไปทานอาหารจีนที่ภัตตาคารชีต้าเคร่งเครียดกับสิ่งที่รับรู้จากสมองอันชาญฉลาดของเจนิตาจนต้องถอนหายใจออกมาหลายครั้งจนภรรยามองหน้าเขาด้วยความไม่เข้าใจ คุณเป็นอะไรไปคะมาร์คท่าทางคุณแย่ยิ่งกว่าเมื่อเช้านี้อีก เปล่าไม่มีอะไรเอวาน่า ไม่จริงฉันรู้ว่าคุณกำลังมีปัญหาบางอย่างเรื่องอะไรคะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ ฉันจัดการได้เอวาน่าไม่ต้องกังวลนะไม่เกี่ยวกับเรื่องของเราฉันแค่กังวลเรื่องงานนิดหน่อย อีกไม่นานเราก็กลับนิวยอร์กแล้วนี่คะหรือว่าเราไปที่บอสตันก่อนนิวยอร์กไม่มีอะไรด่วนแล้วนี่คะอีธานเพิ่งบอกฉันว่าลุงเจมให้อาเธอร์ลงไปดูงานที่ไคโรแทนแฮริสันได้ยินว่าราณีกำลังท้องเธอไม่ชอบไคโรเลยนี่คะ เอวาน่าหมายถึงแฮริสันแกลนอาหนุ่มของมาร์คที่เพิ่งแต่งงานกับราณีเกรซไปเมื่อไม่นานนั้น เออนั่นสิแต่งานวิจัยในแลบนั่นก็รอไม่ได้ซะด้วยเขาคิดตามอย่างเห็นด้วยกับเอวาน่าแต่แล้วก็เพิ่งนึกออกมาได้ว่างานของเคลวินก็ไม่ได้แย่นักเคลวินสามารถหาวิธีแก้พิษจากสารพิษของเจนิตาได้แน่ถ้ามีแม็กกี้อยู่ช่วยงานที่นี่อีกสักหน่อย แต่ปัญหาก็คือเขาจะจัดการอย่างไรดีกับเจนิตาดีล่ะในเมื่อสิ่งที่เขารู้ก็คือความคิดของหล่อนไม่ได้มีหลักฐานอะไรสักอย่างให้มัดตัวหล่อนได้ว่าหล่อนเป็นฆาตกร ได้ยินว่าคุณได้บางอย่างจากโรงพยาบาลนั่น แม็กกี้เมแกนโผล่หน้ามาในสภาพที่ดูดีกว่าคราวที่เจอกันคราวก่อนนั่นหล่อนสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวแนบลำตัวกับกางเกงยีนผมรวบไว้อย่างเรียบร้อยสวมรองเท้าหนังอย่างดีแบบที่หล่อนชอบท่าทางเป็นสาวมั่นแบบสมัยใหม่หันมายิ้มทักทายเอวาน่าก่อนจะทรุดลงนั่งข้างๆ เอวาน่าเธอดูดีขึ้นนะ ใช่ค่ะฉันนั่งนั่งนอนนอนจนอ้วนเลยล่ะมาร์คไม่ให้ฉันทำอะไรเลยแค่จะไปมูลนิธิกับคุณป้ายังไม่ยอมให้ฉันไป เขาห่วงเธอนี่นายอมยอมไปเถอะนะเอาใจคนแก่หน่อยไม่งั้นเขาจะเครียดมากกว่านี้นะ สีหน้าเอวาน่านั้นแดงเรื่อขึ้นเมื่อถูกหยอกเย้าจากแม็กกี้ เอวาน่าเธอไปรอฉันที่รถก่อนฉันมีเรื่องต้องคุยกับแม็กกี้ครู่หนึ่งไม่นาน หญิงสาวรับคำอย่างง่ายดายทำให้แม็กกี้หันมายิ้มขำกับมาร์ค สั่งได้เหมือนพิซซ่าเลยนะมาร์คนี่ถามหน่อยเถอะเอวาน่าไม่เคยดื้อกับคุณเลยหรือไงปกติฉันได้ยินอีธานบ่นบ่อยๆว่าเธอดื้อมากเถียงทุกคำอะไรแบบนั้น ไม่นี่เธอเป็นเด็กดีมากสำหรับผม ฉันจะหาวิธีทำให้เจนิตาเปิดเผยตัวเองเธอพยายามฆ่าปิดปากคมศักดิ์ดีที่ฉันไหวตัวทันเธอใช้พิษอีกแล้วฉันแน่ใจว่าเธอมีพิษที่สกัดจากพืชนั่นไม่ต่ำกว่าร้อยชนิดมากคุณใจเย็นไม่ได้นะฉันว่าหล่อนเป็นบุคคลอันตรายอาจจะคิดการใหญ่อยู่ก็ได้แม็กกี้เริ่มด้วยน้ำเสียงจริงจัง ใช่แต่ผมคิดไม่ออกว่าเธอจะกำจัดเอวาน่าเพื่ออะไรต่อให้ไม่มีเอวาน่าผมก็ไม่มีทางชอบเธอหรืออยากได้เธออะไรแบบนั้นได้ ผมทำให้เอวาน่าตกอยู่ในอันตรายไม่ได้แม็กกี้เธอฆ่าเมคินและพยายามจะฆ่าคมศักดิ์อีกด้วยเอวาน่าเป็นเป้าหมายที่เธอจะต้องกำจัดให้ได้ แสดงว่าคุณไปเจอเจนิตามาแล้ว ใช่เมื่อบ่ายวันนี้ ชวนเธอไปนั่งดื่มกาแฟในร้านข้างๆโรงพยาบาลในหัวเธอมีแต่เรื่องของผมเธออยากจะร่วมรักกับผมให้ตาย มันทำให้ผมไม่อยากมองหน้าเธอไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าผู้หญิงหน้าตาดีๆสวยๆจะคิดอะไรแบบนี้ได้ อ่ะฉันไม่เห็นว่ามันจะแตกต่างจากผู้ชายตรงไหน มาร์คเวลาผู้ชายเห็นผู้หญิงสวยๆก็มักจะจินตนาการไปถึงเรื่องบนเตียงไม่ใช่หรือไง ที่ไม่ปกติก็คือเจนิตาน่าจะหาทางฆ่าเอวาน่ายังไงแล้วเราจะป้องกันเรื่องนี้ได้ยังไงนี่สิ แม็กกี้สวนคำอย่างรำคาญนิดๆสีหน้าหล่อนไม่เก็บอาการได้เลย ก็ใช่อะนะแต่เจนิตาเป็นผู้หญิงไทยนะส่วนมากผู้หญิงไทยส่วนใหญ่จะไม่ เจนิตาไม่ได้แสดงออกคุณแค่ได้ยินความคิดของหล่อนนะมาร์คนั่นไม่ผิด คนเราใครจะรู้ความคิดของคนอื่นได้ล่ะคะจะมีก็แค่คนผิดปกติอย่างคุณนั่นล่ะ แต่ก็ช่างเถอะฉันควรจะได้อะไรบ้างเนี่ยแม็กกำลังจะเรียกตัวฉันกลับไปมิลานแล้วที่นั่นกำลังเจอวิกฤต เขาขมวดคิ้วมองหล่อน แม็กเจอ player อีกแล้วหมอนั่นพยายามจะระเบิดโรงแรมเรา แล้วยังจะจะขโมยออนอินไปจากแม็กด้วยฮะว่าไงนะ เรื่องจริงคริสเพิ่งคุยกับฉันเมื่อครู่นี้เองเขาตามกลิ่นบางอย่างได้เดอะปริน นั้นก็เชื่อมโยงกับเพื่อนๆของแม็ก เดอะปรินทำงานอ่ะมันมีหน่วยงานที่นั่นหนุนหลังอยู่ฉันอาจจะต้องรีบกลับมิลานแต่กังวลเรื่องยายหมอโรคจิตอย่างเจนิตานี่แหละสิ มีเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมไม่มีใครรายงานผมและแม็กกี้แล้วนี่พ่อทราบเรื่องหรือยัง มาร์คอดจะบ่นไม่ได้แม็กกี้แค่ยักไหล่เล็กน้อย แม็กได้ข่าวเดอะปรินมาจากริกแกนสันคุณคงไม่อยากจะเชื่อแน่มาร์คหมอนี่มันขายข่าวนี้แลกกับการที่ให้มันได้เดินหน้าจีบรอดได้ฮะ วาโรนิก้ากับริกเนี่ยนะ โลกมันเปลี่ยนไปแล้วมาร์คพวกแกลนสันตอนนี้กำลังตีตื้นขึ้นมาตามหลังเราติดๆไม่รู้สิแต่เรื่องนี้ยังอีกยาวไกลเอาเรื่องตรงนี้ก่อนคุณจะจัดการกับเจนิตายังไงล่ะ เครวินยังผลิตยาแก้ไม่ได้ผมจะให้คุณช่วยเควินหาวิธีแก้พิษที่เจนิตาใช้นั่นน่ะ ยายนั่นมียาพิษมากกว่าร้อยชนิดมาก เราไม่มีเวลามากพอขนาดนั้นหรอกนะคะฉันมีวิธีเดียวที่จะนำเสนอ มาร์คนิ้วหน้าอีกครั้งสบตาที่คล้ายจะเต็มไปด้วยความพอใจของแม็กกี้ด้วยความไม่เข้าใจ รอฟังหล่อนเฉลยแผนสำหรับจัดการกับแม่สาวเจ้าของยาพิษนั่น แม็กกี้ต้องมีข่าวดีถึงทำให้คุณยิ้มออกมาได้แบบนี้ เขาสบตากับภรรยาก่อนจะรั้งเอวบางมาใกล้ยิ้มให้เธอด้วยสีหน้าพอใจ ฉันจะพาเธอไปกินอาหารจีนที่ชีต้าเสร็จแล้วเราไปเดินห้างกันนะเธออยากได้อะไรบ้างเสื้อผ้าใหม่ๆสำหรับใส่หน้าร้อนแบบนี้ ก็ได้ค่ะแต่ถามหน่อยเถอะค่ะที่นี่มีแค่ฤดูร้อนหรือไงคะมาร์ค เปล่านี่คราวก่อนก็มีพายุเข้าที่หัวหินเธอจำไม่ได้หรือไงแต่นี่มันร้อนมากเลยนะคะ เธอแค่ต้องปรับตัวอีกหน่อยเอวาน่าเราไม่ได้มาที่นี่บ่อยนักกลับไปนิวยอร์กคราวนี้ฉันอาจต้องอยู่ยาวหลายเดือน หญิงสาวปล่อยให้เขารั้งขึ้นไปนั่งบนเบาะคู่คนขับก่อนจะเป็นคนขับรถยนต์ออกจากบ้านไปเขาไม่ได้ให้ใครตามเฝ้าอีกแน่ใจว่าตอนนี้เจนิตายังคงขยับอะไรไม่ได้แน่หล่อนกำลังตกอยู่ในห้วงแห่งความฝันหวาน ที่คิดว่าเขากำลังอ่อยหล่อนให้ติดกับ มาร์คคิดก่อนจะส่ายหน้าไปมาเขายังไม่อยากจะเชื่ออยู่ดีว่าเจนิตาจะคิดอะไรสั้นๆและมีจิตใจเหี้ยมโหดถึงกับฆ่าคนได้แบบนั้นหล่อนเป็นผู้หญิงแบบไหนกันล่ะ ภายนอกน่ารักดูอ่อนหวานขณะที่ภายในนั้นเหี้ยมโหดผิดมนุษย์ ทำไมแม็กกี้ไม่มากับเราคะมาร์ค แม็กกี้มีงานต้องทำน่ะ ที่โรงพยาบาลนั่นเองหรือเปล่าคะฉันเห็นเกรวินเครียดๆมาหลายวันแล้วมีอะไรหรือเปล่าคะ อ่ะก็งานของหมอเธอก็ทราบว่ามันหนักมากเอวาน่าแต่ไม่ต้องห่วงเกรวินรับมือไหวอยู่แล้วล่ะเขาเก่งมาก อ่ะฉันได้ยินว่าเควินมีแฟนแล้วฉันถามไปก็ไม่เห็นเขาบอกอะไรเลยใช่คุณแอมหรือเปล่าหัวหน้าพยาบาลคนสวยๆนั่นน่ะ เอวาน่านั่นเรื่องส่วนตัวของเควินนะ ก็ฉันอยากรู้นี่คะแหมที่เรื่องของฉันฉันยังไม่เคยปิดบังเลย ชายหนุ่มถอนหายใจเขารู้ว่าเอวาน่านั้นสนิทกับน้องชายมากกว่าเขา ก็ใช่แต่บางทีเครวินอาจจะยังไม่แน่ใจมั้งเขาคบคนยากจะตายไปเธอก็เห็นว่าเควินใช้เวลาส่วนใหญ่ในห้องผ่าตัดมากกว่านัดเดทสาวๆซะอีก เขาเลื่อนฝ่ามือมาจับมือเล็กๆของเธอบีบไว้เบาๆก่อนจะเอ่ยต่ออีกว่า เธอสนใจฉันคนเดียวก็พอเอวาน่าฉันไม่ต้องการให้เธอสนใจผู้ชายคนไหนอีกแล้ว สองแก้มของเอวาน่านั้นระเรื่อสีขึ้นมาทันที ฉันต้องสนใจคุณอยู่แล้วค่ะมาร์ค เคลวินเป็นเพื่อนที่ฉันสนิทนะคะบางทีฉันก็อดห่วงไม่ได้ เคลวินดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว สีหน้าเอวาน่าคล้ายจะรำคาญหากแต่เธอไม่พูดหรือตอบโต้ใดๆอีกกระทั่งถึงภัตตาคารชีตามาร์คเดินจับมือภรรยาไปถึงชั้นบนที่จองโต๊ะไว้แล้ว แต่สิ่งที่เขาเจอกลับทำให้ชายหนุ่มเกือบสบถออกมาอีกแล้วสิ สวัสดีค่ะคุณมาร์คคุณเอวาน่า เจนิตานั่นเองหล่อนมาพร้อมกับเพื่อนสาวอีกสองคนท่าทางคงจะเป็นแพทย์ฝึกหัดเหมือนกันดูเหมือนหล่อนจะจองโต๊ะได้ติดกับเขาราวกับรู้ล่วงหน้าก็ปานนั้นมันทำให้เขาเกือบวางสีหน้าไม่ถูกเลยทีเดียวเมื่อได้ยินเสียงในหัวของสามสาวพวกนี้ที่ต่างคนต่างคิดไปคนละอย่าง นี่ด็อกเตอร์แกลนที่ฉันเล่าให้ฟังไงล่ะส้มกับนิพาค่ะเพื่อนฉันเองค่ะคุณมาร์คนี่คุณมาร์คหรือด็อกเตอร์แกลนกับคุณเอวาน่าภรรยาของเขา หล่อนแนะนำพร้อมรอยยิ้มที่เป็นประกายเจิดจ้ามาร์ครับไหว้สองสาวนั้นด้วยมารยาทก่อนจะยกมือโอบไหล่ภรรยาดันให้หญิงสาวเลื่อนกายลงไปที่โซฟาส่วนตัวเองหันมาทักทายสามสาวด้วยรอยยิ้มยินดีที่ได้รู้จักครับสาวๆพวกคุณน่ารักกันแบบนี้ทุกคนเลยหรือไงปกติผมเห็นแพทย์ฝึกหัดมักจะสวมแว่นตาหนาๆไม่แต่งหน้าทาปากแต่นี่เซอร์ไพรส์จริงๆ ชายหนุ่มยิ้มพลางกวาดสายตาเจ้าชู้ให้สามสาวแบบไม่ใส่ใจสีหน้าของเอวาน่ายามนี้กำลังหันไปสนใจเมนูสองสาวแปลกหน้านั้นยิ้มด้วยกิริยาที่เขินอายทำให้เขาต้องกระตุกมุมปากยิ้มอีกครั้งหันมาสบตากับเจนิตาที่จ้องอยู่นั่นเต็มตา ทุกทีไม่เห็นเขาเจ้าชู้แบบนี้มันน่าแปลกเสียงในหัวหล่อนทำให้เขายิ้มใส่ตาหล่อนอีกครั้งก่อนจะเอ่ยปากขอตัวผมต้องขอตัวก่อนนะครับเอวาน่าคงจะหิวแล้วเชิญพวกคุณตามสบายนะครับคุณมะลิ ยินดีที่ได้รู้จักสาวสวยอย่างพวกคุณนะ เขาทิ้งท้ายไว้ก่อนจะเดินมายังฝั่งตรงข้ามกับเอวาน่าหญิงสาวปลายหางตามองสามสาวนั้นแวบหนึ่ง เอ็ดใส่เขาเสียงอยู่ในลำคอว่า ไหนว่าไม่ชอบสาวไทยนี่อ่อยกันซึ่งซึ่งหน้าเลยนะคะมาร์ค แค่อยากวัดเสน่ห์ตัวเองเธอหึงฉันหรือไงเอวาน่า หญิงสาวชักสีหน้าใส่เขา เออไม่มีอะไรอย่างนั้นหรอกนะเอวาน่าเธอต้องเชื่อใจฉันสิฉันเลิกเจ้าชู้แล้วที่รัก ไม่น่าเชื่อก่อนนี้คุณยังทำท่าเคร่งเครียดอยู่เลย ฉันกำลังหาวิธีแก้ปัญหานี้อยู่เอวาน่าไว้ใจฉันฉันไม่มีทางนอกใจเธอนะ ตอบแบบนั้นก็จริงแต่มาร์คกลับส่งรอยยิ้มผ่านไปยังเจนิตาที่หล่อนนั่งอยู่ไม่ไกลนั่นเขาพยายามอ่านสายตาของหล่อนแต่ระยะที่ไกลแบบนี้ไม่อาจได้ยินสิ่งที่หล่อนคิดอยู่ได้เลย มันคงไกลเกินไป โปรดติดตามม่านหัวใจรักร้ายใน อี พี ถัดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดสติกเกอร์ กดติดตามช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนต่อไปค่ะ